กลับมาเที่ยว วัดเล่งเน่ยยี่ด้านในนะครับ มาดูมุมที่ยกกล้อง ขึ้นถ่ายมุมสูง เป็นมุมที่สวยมากๆครับ มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บรรยากาศ สวยงาม ที่นี่คือวัดเล่งเน่ยยี่เยาวราชนะครับ คนมาทำบุญกันเยอะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ถ่ายมุมรอบ ให้ดูครับ ตรงนี้เป็นแต้มล่างนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้ว